ไหนมาดูดิ ไหนโพสมาดูผมดิ มัดอย่างนี้ได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้
ได้ไหม
ได้
น้องโพสไปโรงเรียนคุณครูก็แกะผมแล้วก็มัดให้น้องโพสใหม่
หันหันหน้ามาหันหน้ามา หันหน้ามาเนี่ยห
อ๋อวันันั้น
นหน้ามาเนี่ย
ให้น้องโพสแต่แต่ว่าครูเก็บ
นี่สภาพ แม่บ้านไม่อยู่
ทุกคนสะพายกระเป๋ารอเลย
เออ แม่บ้านออกไปทำงานแต่เช้า
จอย
ต้องปล่อยให้คุณพ่อมัดผมนะมัดผมไม่เป็นเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ไหนโฟกัสหันมานี่ดิไหนขยับมามาดูหน่อยมาดูหน่อยพี่อนนามัดผมให้สวยป่ะ
อาช่วย
เตรียมมาเร็ว
แม่บ้านผม
มันเปื้อนฝุ่นประตูเปื้อนฝุ่นเร็วๆมา มาดูก่อนมาดูก่อนสวยไหมพี่อนนามัดให้ อันนี้พี่สาวเขามัดให้ เนี่ยดูดิสวยไหม
แต่พี่นามาข้างนี้ไม่แน่น
เออเนี่ยสวยไหมไหนมาเนี่ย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 มาดูก่อน
เวลาพี่นามาข้างนี้ไม่แน่นนะ
ไหนอะ ไหน อย่าไปจับไว้แน่นอยู่แน่นอยู่มันมันมันอันนี้เฉย
ค่ะแอมบอกว่าต้องเคลียร์
ไม่เป็นไรหรอก
ตา ตา